เตรียมแก้วมานะคะ แก้วสวยๆหน่อย แล้วก็อันดับแรกเลยนะคะ มีน้ำมะนาว 1 ลูก เดี๋ยวเราจะผสมนะคะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับละเอียด แต่ในภาพมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ ประมาณสัก 3 กลีบ Horseradish คือมันทำมาจากหัวไชเท้าบดนะคะ พริกป่นเคเยน ประมาณสัก 1/4 ช้อนชา ซินนามอนนะคะ หรือผงอบเชย 1/4 ช้อนชาเหมือนกันนะคะ ผสมทั้งหมดรวมกันนะคะ แล้วก็คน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  เพื่อที่จะให้น้ำผึ้งกับ horseradish ละลายนะคะ horseradish เนี่ยหรือว่าหัวไชเท้าบดเนี่ยนะคะ เราใช้ประมาณสัก 1 ช้อนชานะคะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นก็อาจจะน้อยลงนิดนึงก็ได้แต่อย่าให้น้อยมาก คนนะคะ ถ้ามันไม่ค่อยละลายเท่าไหร่ก็ใส่น้ำร้อนลงไปนิดนึงนะคะ อันนี้ใส่น้ำร้อนแล้ว ดีท็อกร่างกายเมื่อวานกินเนื้อเยอะ เพื่อสุขภาพที่ดี เผ็ดนิดนึง คือตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจะช่วยไปล้างไขมันที่อยู่ในลำไส้ เผ็ดที่คอ <laughs> แต่ว่าช่วยในเรื่องขับถ่ายได้ดีมากเลยนะคะ ทั้งวันเลย